สวัสดีค่ะเป็นแฟนของพิมพ์ใจค่ะวันนี้ก็ ตื่นเช้ามากลับไปทำบุญกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะกลับมากินข้าวกินปลาพึ่ง เพิ่งได้มาเปิดอ่านคอมเมนต์ของแฟนๆค่ะที่คอมเมนต์เข้ามา เพิ่นถามว่าเออมื้อนี้วันที่สามสิบกรกฎาคมหกห้าค่ะ กะแม่เมื่อคืนนี้ไปกินข้าวอยู่ไสเพิ่นบอกว่าค่ะพิมพ์ใจไปกินข้าวอยู่ที่ร้านอ่า ร้านตำนานอีสานพนมไพรค่ะเป็นเขตระหว่างพนมไพร ยโสธรค่ะถ้าไปทางกำบ้านเอ่อ บ้าน พิมพ์ใจกะลืมนะคะ <laughs> ก็ เออคือหมายถึงว่าเป็นเขตต่อเขตระหว่างพนมไพรกับยโสกันแล้วกันค่ะเป็นลาดบักใหญ่นะคะพิมพ์ใจไปเมื่อคืนนี่ก็อ่าพาน้องแก้มนภาไปกินข้าวแล้วก็ฟ้อนหน้ากองยาวค่ะเมื่อคืนนี่ก็ดารามาค่ะ รู้สึกว่าซีมีกันแทบทุกคืนนะคะสำหรับดารามา ตำนานอีสานพนมไพรค่ะก็ขอ เป็นกำลังใจให้กับผู้จัดการเพิ่นกันแล้วกันเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ผู้จักกับพี่พิมพ์ใจอยู่ค่ะ แล้วก็คุณ กุ้งบ้านแดงนะคะ งานหยังเนาะว่าซั่นเพิ่นว่า เป็นตะมวนแท้นะคะไปพากันไปกินกันซื่อๆนี่ค่ะ ว่างๆก็หา เปลี่ยนบรรยากาศจักหน่อยนะคะก็เลยพาแก้มนภาไป แล้วก็ สำหรับที่พิมพ์ใจบอกว่าคอมเมนต์มาเป็นภาษาอังกฤษที่ พิมพ์ใจอ่านบ่ออกพอดีน้องบิ๊กนะคะเพิ่นก็บอกสื่อมาโอ้ยดีใจหลายนะคะจังซี่ล่ะค่ะให้บอกมาโหลดพิมพ์ใจก็ยังว่าอ่านภาษาอังกฤษบ่ออกนะคะมวนไหลเด้อขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆนะคะน้องกุ้งก็บอกว่า พักผ่อน กับบรรยากาศสบายๆร้านอาหารเพื่อสุขภาพนะคะมีหลายแนวค่ะก็อย่าลืมนะคะแล้วก็มีอีกคนหนึ่งนะคะซึ่งคอมเมนต์เข้ามาอีกเช่นเคยค่ะก็คือมีตัว ไอ ดี E A M O ค่ะเป็นภาษาอังกฤษนะคะอันนี้ก็ให้คอมเมนต์มาใหม่ค่ะเป็นภาษาไทยก็แล้วกันค่ะพิมพ์ใจก็ยังบอกว่าบ่เก่งนะคะภาษาอังกฤษนี่บ่เก่งกันจะเลยคุณมานพสรภูมินะคะถ้าหากว่าอ่านบ่ผิดนะคะสวัสดีครับสวัสดีค่ะ คุณแม่พิมพ์ใจคุณแม่แก้มนภาขอบคุณค่ะเพื่อนฟ้องน้องพี่ทีมงานให้กำลังใจขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆนะคะ เพื่อนบอกว่า สู้ๆครับแม่หามเศร้าจัดเด้อเพื่อนบอกว่าค่ะคันนี้ แฟนๆคอมเมนต์เข้ามาอยู่เรื่อยๆให้กำลังใจอยู่จังซี่ก็สิจัดไปเรื่อยๆนะคะน้องบิ๊กก็บอกว่าสวัสดีครับเพิ่งแม่พิมพ์ใจแม่แก้มนภานะคะผมคนอุดรว่าสันว่าค่ะขอบคุณหลายๆนะคะทางอุดรของเฮาไปอยู่ต่างประเทศหลายหลายค่ะพิมพ์ใจไปล่ำย่ำใดกะ พอเป็นแฟนมาจากต่างประเทศนะคะ แล้วก็คุณ สุชานาถนะคะ คน ยังไปกินอันกับเขาที่ไหนคุณได้ยิ้มโอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณที่หูจักเป็นตาแสบแท้นะคะเพิ่นว่าค่ะก็บอกว่า ร้านตำนานอีสานอยู่พนมไพรค่ะก็ สำหรับแฟนๆที่คอมเมนต์เข้ามาบอกว่า ขาดบ่ได้ได้แม่ก็คือพิมพ์ใจว่อนแฟนนะคะเพิ่นบอกว่า ก่อนแรกนะคะพิมพ์ใจสิฟังลำพิมพ์ใจว่อนแฟนกับพิมพ์ใจได้เข้มเดี๋ยวจังสิมาตอบคอมเมนต์ต่อค่ะเอาฟังไปนำนะคะเดี๋ยวให้พิมพ์ใจแปลภาษาอีกจักหน่อยก่อนเดี๋ยวสิคอมเมนต์ต่อค่ะ ค่ะมาฟัง พิมพ์ใจว่อนแฟนกันแล้วกันค่ะ ลาแฟนจะจำมาหรือไม่ หรือจะลืมพิมพ์ใจบัดจะได้น้องมา เบิดความ รักอะไร ตัดสวัสดขาดสิ้นจดหมายน้อยบอกข่าวข่าว และขอแฟนแฟนอย่าเฝ้าเปิดนายพิมพ์ใจ พวงมาลัยแฟนแฟน ใส่คอบอกเคยเตือน และเคยเตือนใจ คิดถึงหน้าบ่เป็นการเลี้ยง ที่ ละบากแม่ที่จนน้ำตาแลเรียนอดน้อย ใจบ่ได้แฟนเลยเจ้าสร้างลืม ละเมื่อไรฟ้าคื มเครื่อง ละเมื่อไรฟ้าเครื่องคึมพิมพ์คนละบางด้วยจดหมายโอ้โห ดูแต่พวงมาลัย เป็นคู่ใจ โอ้ย เมื่อยาม กลุ่มเป็นคู่ใจโอ้โห เมื่อยามโอ้ กุม กะเตรียมยาวพี่น้อง ขอบคุณศรัทธาแฟนๆที่ยังหนาแน่นเป็นแฟนเรื่อยมา น้องมอนพี่อูดน้องติ๋มรักกันเป็นปลียังไม่ลืมสักครา จากไป ก็เพียงกายา จากไป ก็เพียงกายา แต่ใจนี่นายังรักมันยืนยง ป่าดงอีสานแดนไพรไม่เคยแล้งน้ำใจหนูไม่เคยลืมเลือน ตระกูลของหนูเป็นกาน้องให้นายคุณค่าหนูไม่เคยแค่เชื่อน อดีตความหลังยังเตือน อดีตความหลังยังเตือนกี่ปีกี่เดือนพิมพ์ก็ยังเหมือนเดิม เออ โอ้ยได้ใช้ยังเป็นเพื่อนอยากคอยเตือนสาวพิมพ์พอได้ยินไปใส่กำลังใจความคือเหนือใจส่งเสริมตั้งแต่เริ่มอาจเป็นลำเพื่อนบ้ากันเกิดแรงใจพี่ก็ให้จะดองของไทยให้เก็บว่าพวงมาลัยที่เคยให้พิมพ์เบิกถึงว่าถึงกาถึงข้านังเจ้าทุกคน จอคอนจอนจอนเกิดไปคนละขาดสลันทอง ลอยละลองเหมือนนกเขียวทองบิน จร อยู่จากคนผิดหวังนอกไม่มีร่างไม่แน่ไม่นอน ตื่นเช้าก็ต้องจากคอนคำนี้แกนอนไหนเอ่ยคืนนี้ขอสุขหัวนอนใจคาพักผ่อนก่อนนะพี่เอ่ย ตะวันจากฟ้าสีทองจะขอละข้าวของจากนั้นวันเกิด สุขได้พรได้ขอแฟนจงได้อยู่กินเสมอ อย่าจนจนเหมือนหนูเลยอย่าจนจนเหมือนหนูเลยซื้อเสียงหนูไก่ให้สุขีต่อกันสุขสันต์ความทะรองกันเนื้อพิมสุขสันต์ความทะรองกันเอิบอิ่มแฟนของพิมพ์ใหญ่หน่อยสบายบ้างอย่ากังขอให้เจ้าพบสิ่งสมหวังอย่างกระสุขเรื่องเรื่องสื่อมาจะมีสุขสื่อมาจะมีสุข อ้าว เออ ขอบคุณค่ะขอบคุณแฟนๆนะคะก็ ผู้ที่ขอมากอะ ได้ตามคำขอละค่ะ ตอนนี้มาฟัง พิมพ์ใจได้เข้มกันแล้วกันค่ะเอามาฟัง พิมพ์ใจได้เข้มค่ะ เออ โอ้ยได้ใช้ใจรักราตั้งแต่เดือนละตุลาวางแต่ท้ายปีก่อนตอนพิมพ์ใจได้ขึ้นทิ้งเจียมเจียงเต็งคนสะเปงว่าพิมพ์เจงลำพันเดินถนนบันเทิงเบิ่งแฟนแสนปลื้มจังบ่ลืมเป็นสุขใจไหลหล่นว่าท่านหูทางคนพิมพ์กระสู่เต็มที่หลายเวทีบ่น้อยจะจริงเก่งเก่งกันในแข่งนั้นก็แข่งพลันใช้จะนายใจแฟนแฟนเป็นพลันใช้กูลำตามดวงกรรมกันเลยให้ลูกจะพ่อพลันใช้จนว่าได้ที่หนึ่งแฟนจะซาตึงตึงจะพิมพ์น้องคิดอายเสียงน้องเอิญว่าเจ้าแม่ลำพันเกินเป็นบุญพันเมืองมิ่งเมืองบาดาล จากวันที่ลงกันแจ จากวันที่ลงกันแจพิมพ์ใจแสดงเมื่อเดือนตุลาคมพศสองห้าสองห้าชีวิตที่ว่าได้พบฟ้าสีทอง แสงอารามเรืองเรืองฟ้าหลักเมืองของสุขใจเลืองแม่ฤทธิ์เกื้อหนุนจนเจือคุ้มครองทุกเมื่อว่าเข้าชิงใจเดินสายใต้สายเหนือบ่วางเดินสายใต้สายเหนือบ่วางทางพระกังเรียบเปลวไฟเปลวห่างนี้แฟนทุกที่กะหักดีย้ำไปแฟนกะไหลมาคงรถละเต็มตื้อมีสองมือได้ถือไว้กับก่อนปากกะลำเป็นก่อนให้พี่น้องส ตื่นปากพิมพ์ใจว่าขึ้นจนลงห้องว่าโทโอ้พอได้สมเป็นเจ้าแม่ โอ้พอได้สมว่าเป็นเจ้าแม่สมชื่อจริงแท้เป็นแชมป์ลำเพลิน กว่านี้คงไม่มีใครเกินเสียงแฟนสรรเสริญและภูมิใจจริงๆดีใจจริงให้แฟนและย้อจอตาดีใจจริงให้แฟนและย้อจอตาจนคนจริงผู้ขาเป็นภูมิลูกพ่อตึกลูกยองจนมายางขาจังคิดจะไก่พ่อแห้งแกเป็นแฟนที่ย้อยอแกเป็นแฟนที่ย้อยอ ขอบคุณค่ะ อ่ะ อฟ้อนนาห่านพี่น้องนะคะเป็นแฟนของพิมพ์ใจนะคะเอ่อตอนนี้ปะเลียนเบิงอยู่บ่น้อกับน้องวงเพชรนะคะ เอ่อกำลังใจ อ่าเสมอมาค่ะสำหรับป้าเรียนหรือว่าพี่เลียนของเฮาค่ะก็ คอมเมนต์เข้ามาตลอดนะคะขอบคุณค่ะ ฟ้อนเด้อปะเลียนเอ้ย ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงปีนี้เป็นสาวขึ้นก็เก่าไปเขียนคิ้วถาวรพร้อมได้เพิ่นน่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆนะคะที่คอมเมนต์เข้ามาค่ะเดี๋ยวพิมพ์ใจสิอ่านคอมเมนต์รอบสองนะคะ ค่ะกับพิมพ์ใจสิอ่านคอมเมนต์อ่าเป็นรอบที่สองนะคะกับคุณทิติธรดีล้วนนะคะชอบเวอร์ชันของแม่นะคะกะยิวตองตอนเพิ่นบอกว่าขอบคุณค่ะ จัดจ้านดีค่ะชอบมากขอบคุณค่ะ อ่า มวลทุกๆก่อนเลยครับขอบคุณหลายๆนะคะกับคุณบิ๊กนะคะผมกับมากหลายแม่พิมพ์ใจทุกก่อนเลยจัดให้ฟังตลอดนะแม่สู้ๆครับ ขอบคุณค่ะแล้วก็ มีผู้ชมเข้ามาตลอดนะคะเพิ่นบอกว่าอยากให้พิมพ์ใจ ร้อง โบรักสีดำของศิริพรแน่ว่าสันว่า พิมพ์ใจก็บ่ค่อยเก่งนะคะเพราะว่าเสียงกระจักสิถึงบ่ถึงเพราะว่าศิริพรลองเอาไว้นั่นนะ เป็นเสียงที่สูงมากนะคะเอาช่วงหลังกันแล้วกันเนาะเดี๋ยวพิมพ์ใจสิลองลอกให้ฟังนะคะตอนนี้มาล่ำ ก่อนที่บ่มีเศร้าค่ะเป็นก่อนที่ติดลิขสิทธิ์ของเขาค่ะการล่ำ ที่มีเศร้าเนเอาพิมพ์ใจสิล่ำก่อน ลืมหน้าลืมหน้าให้แฟนๆได้ฟังกันนะคะ อันนี้ หนุ่มชาวนาได้ลาลางลืมนางบ่คงตาว สาวชาวนาได้นั่งท่ามองฟ้าคำแล้ว แต่หน้าฝนหอดหน้าแรงหนาวกะผ่านมาดนจนว่าลืมปีเดือนตั้งแต่คงคอยอาย ขึ้นเดือนหงายขึ้นเดือนความยังจำความอายสาง สองเฮานั่งใต้ต้นบักขามสมหมเดียว ว่าสิบ่โลภเลี้ยวนั่นหักแม่นว่าจามาลืมนาลืมนางมาสร้างลืมน่ะลง ได้ สัจจะของผู้ชายไม่แน่เหมือนดังกระแสสายน้ำไหลลง ก่อนจากว่าบ่ไหลลืมลงชะไหนลืมลงคำมันสัญญา ลืมเลือนเหมือนกับมาให้ตายจากจดหมายแม่ฝากส่งข่าวกลับมา มีไม้จึงไม่กลับมาหาลืมสาวชาวนาผู้ตั้งหน้ารอคอยเลยไปจ่อยไว้ไว้ปัดมัง เลยไปจ่อยไว้ไว้ปัดมังสั่งว่าคือคิดพ่อคำเว้าแต่หลัง สั่งน้องไว้อีกปีไม่เจอกันสั่งมาหลงลืมวันนัดกันเอาไว้ ไปกวงกวงควงสาวเดินไม้จดไม้ทอนิ้วก้อยว่าเขียนต่อยเข้ากัน ใจไอ้นั้นมาดำดังสีกามาลืมนาลืมนางห่างเขินลอยอยู่ วิววิวสายลมพัดแผ่วสองหูยังแววเสียงไอ้สังขาร อ้ายยังบอกว่ารักได้นอนนุนตักอยู่แต่ต้นมะขาม บัดนี้สั่งบ่มีไอ้ซ้ำแต่ต้นบักขามพ้นเถียงหัวหน้า เย็นเย็นแสงตะเวนลุบลูนกเขาขันคูเรียกคู่กลับมา คู่ของน้องอยู่สายเป็นจังไดเพิ่งหายหน้าหายตา เป็นยังจังมาปล่อยให้ท่าไอ้บอกกลับมาแล้วน้องจะฆ่าตัวตาย ลืมนาลืมนางหรือยังคิดฮอดความหลังแน่พอน้อยอดชาย เมื่อนั้นได้กินตำเมียง นั่งอยู่เถียงไอ้แท่นเมียงเก็บตาย น้องยังตักน้ำมาให้ที่หลังยอดชายไอ้หักเบี่ยงออกมา ค่อยๆมาน้อยใจลายเด คิดฮอดว่าเดมือกินตำลำคา ได้กินข้าวหมูแดงลืมผักกะแยงออมลาผดบาง ได้นอนห้องแอร์ดังว่าเลยลืมเตียงนามุงหญ้าบ้านเฮา เสามาลมเทียงนาเคยนั่ง เสามาลมเทียงนาเคยนั่งกลับมาฟังก่อนอายเถียงห่างแต่ดน นั่งใต้ต้นละคำจงมาท่องอูกจังแม่นางมีสุขว่าซื่นบานน้ำบาน ขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆนะคะก่อนลำบ่มีเศร้าบ่มีดนตรีก็อาจจะ บ่มวนนะคะเพราะฉะนั้นแฟนๆคอมเมนต์เข้ามาพิมพ์ใจกันยินดีจัดให้แฟนๆค่ะอ่ะช่วงนี้สิให้ฟัง โบรักสีดับตามที่ขอมากเลยกันค่ะ วันงานเทศกาลผ่านมาแค่ปีกว่าๆไม่น่าลืมกัน ในงานวันออกพรรษา สัญญาว่าจะรักมัน จุดธูปเวียนเทียนร่วมกัน อธิษฐานจะรักมันที่โรง ที่มีของขวัญให้มาเป็นผ้าเช็ดหน้า กับโบผู้พบ พี่ผูกคอให้น้อง ตามองว่าสวยคำชม น้องอายหน้าแดงนั่งก้มหลบสายตาคมเมื่อพี่จ้องมอง จากงานวันออกพรรษา ผ่านมาสีหน้าไม่พอง สัญญาไม่เป็นสัญญา พบดอกฟ้าจะลืมดอกฟักทอง ไม่หันมาเลี้ยวเกี่ยวข้อง บ่ผูกใจน้องเป็นโบรักสีดำ ข้ามาสารยาบอกว่าเล่นข้ามาสารยาบอกว่าขอพระตานั้นแหละที่ขอน้องแต่งงานขึ้นสู่บ้านขอแต่งแฟนเอาบัวสำนองสำนวนมวนหมู่ฟังแน่เสียงยังแววติดหูน้องอยู่เสียงยังแววติดหูน้องอยู่วันที่บอกให้หูไปมาแล้วน้องสิ้นใจผูกรักไว้เบอร์รักสีดำเลยมาจดจำเอาใส่ใจใช้นาง ถึงวันนัดหมายใจมาเลยไม่เห็นหน้าน้องว่าฟ้าฟ้า จะมองหนุ่มใด ก็ไม่เหมือนละหนุ่มคนนั้นมีหนุ่มเข้ามาติดพันแต่ว่าฉันไม่พลันสายตา ว่าน้องหญิงที่จริงและไม่ใช่รักนะ ด้วยกี่ฉันรักมันไม่เสื่อมศรัทธายังจำหลักคำมั่นสัญญาตราบชีวาน้องยังจดจำมองดูบอผู้พงเป็นปองบ่อสีชมพูแต่บ่ผูกใจหนูทำไมล่ะเป็นบ่อสีดำ ปลูกไม่มีทางแก้รักแท้แต่เขาไม่จำเพียงครึ่งก็คือคำของสัญญาจะหาไม่เจอ คนเคยเกิดละเมอขาวอาเวคนเคยเกิดละเมอขาวอาเวอุกใจได้มันย้ำคิดพอนาที่ไปทาอยู่ใสนอนมาได้ใครรักมันกินน้ำตะลินตกพอละวันนอนเบื่อเบื่อจากเดือนละก็ละไปเป็นปีเป็นปีก็ไม่มีความหวัง อักษรรักปากผ้าชัดดาก็ยัง รู้พระใจปากกาหัวใจผู้อยู่กลางทุกคืนของฝากจากเขาให้เราว่ารักหมดใจ แต่ทำไม ใจเขาไปรักคนอื่นโบผูกผมผ้าเช็ดหน้าน้องขอส่งคืนเอาไปให้หญิงคนอื่นสำหรับน้องไม่ต้องมาสอน รักกว่าความเจ็บความช้ำรักกว่าความเจ็บความช้ำว่ารักสีดำทำนักมองมนทำเป็นคนนอกรู้ใจคิดเสียงว่าโอ้บ่เจือจำนังมันต้องคนละสู้ต่อใจ รักเขาลงคอยหัวใจ กลัว โอ้ยเกือบตายพี่น้องนะคะเพราะว่ามันสูงยอมรับนะคะพิมพ์ใจเองก็ร้องเพลงอ่าบ่เก่งนะคะแต่ว่าขอมากกับพยายามนะคะสุดแล้วนะคะเอามวนมวนมวนนะคะถ้าหากหน้าเวที ก็สิเป็นอีกอ่า คือเสียงก็สิได้แน่แต่ว่าตอนนี้มันเป็นเสียงอยู่ในคอมนะคะก็อาจสิบ่ได้นะคะมันเป็นเสียงสูงหน้าเวทีเฮ็ดจังไดก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นแฟนๆก็ขอพิมพ์ใจขอโทษแฟนๆไว้หลายหลายนะคะแบบใดจังคอยติดตามกันแล้วกันวันที่สิบสองนะคะสิงหานี่ก็อยู่ที่บ้านดงบังนะคะงานของน้องมุกดาหรือว่าสาวยโสคนโกนะคะก็แฟนๆก็ไปเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กันบ้างนะคะเพราะตอนนั้นจะเป็นดนตรีสดค่ะตอนนี้เป็นดนตรีเศร้าก็ยากแน่ค่ะเพราะฉะนั้นพิมพ์ใจก็ฝากติดตามกันแล้วกันขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ